รู้ไหมกูทำไงติกูมีแค่ปืนพกนะกูฆ่าได้อะกูวิ่งไปต่อยหมวกอะแล้วกูเอาปืนยิงหัว
เหรอ
แดกM100อะ วิ่งไปต่อยหมวกอะไอ้เหี้ยแล้วก็ยิงหัวตายโคตรไวสัตว์
ได้หมัดเปล่าๆอะนะ
เออ
ที่เอาจังวะ
เหี้ยลูกเสือละสองนัดไอ้สัตว์ ขอปืนสักกระบอกดิ เหี้ยไม่ได้เลย
ผมไม่เจอคนเลยวะเนี่ย
เจอมีขี่รถผ่าน
ทำไมรถมีแต่คันอากาศก่อน
วงช้าไปนิดนึงเนาะ
ไม่อย่างนี้แหละ
นี่แหละให้เขาฟาร์มหน่อย
เออใจคอมันโคตรโหดเหี้ยมเลยวะ เออ
แต่คอไม่ให้เล่นหรือไงเหี้ย
เออ ทำไมถึงเป็นคนอำมหิตอย่างนี้วะ
ไม่จากแบบว่าจากไกลๆวิ่งมามันยังเหลือเป็นนาทีอย่างเงี้ย มันควรแบบพอดีพอดีนิดนึงอะไรเงี้ย
ตัวโดนจริงๆอ่ะตัวโดน
ใจเนาะ
เฮ้ยมันไม่ได้เหี้ยอะไรเลยจริงๆเหรอวะ แม่งเขียนว่าไม่ได้เหี้ยอะไร10 กว่าอันแล้วเนี่ยไอสัตว์ เว้ย ได้แต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ได้รถอย่างกากเลย
ไม่เวกครับประวาน
ประวานไหน
แล้วก็ชื่อประวานอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อ๋อ อย่ายิงซ้ำด้วย มีอยู่ปืนหนึ่งไก่ SMG อ่ะคนส่วนมากจะใช้ปืนเนี้ยผมแม่งไม่ดีด
ใช่เหรอปืนชื่ออะไรอ่ะ
ตรงนะ Assault SMG อ่ะ ปืนคล้ายๆเหมือนฟาร์มัสอ่ะ
อ๋อฮะปืนอะไรวะ
ไม่ดีดอ่ะ
อยู่ SMG หมด MG มีอยู่2ปืน
Assault ฟาร์มัสอ่ะแต่ส่วน SMG ไอ้31อ่ะดีด
32
แต่ฟาร์มัส
ไม่ดูด
ฟาร์มัสไม่ดีด
32อ่ะดีในเคาน์เตอร์อ่ะ32เคาน์เตอร์
เขายิงกันปะ เดี๋ยวเข้าวงก่อนละ
เชียเดินมาตรงนั้นได้ปืนเดียวไอสัตว์
วงนี้นะ
ไอ้เซิร์ฟตายยังเซิร์ฟ
ยังอยู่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 อติ
โอเคเปียตา
โย
ไอ้นี่มันวอน จัดให้
วงแรงนะครับวงแรงนะครับ
ไอ้ที่รูปตกนี่คืออะไรอ่ะ
ดาว
ดาวดาว
อ๋อดาวเนี่ยนะดาวนะ
ใช่
วอนเหรอฮะ วอนเหรอ มันนี่ดิ
แอบผู้ไม้
กูไม่มีร่มใช่ไหมโอเคไม่มี
อุ้ย
โดนอะไรเซิร์ก
ลุงไก่
อะไรไม่ได้ค่ะ
ไม่ไอเอาปืนตบออกเหอะมันโกง
ล็อกไอ้เซิร์กล็อกแล้ว
ไม่มันโกงจริงอันเนี้ย
กี่ทีตาย
โอ้โห
กี่ทีตายอ่ะปืนตบอ่ะ
ทีเดียวตายเลยแอนิเมชันอ่ะเข้ามาใกล้ๆคือตัวอาปุ๊บตบเลยอ่ะ มันไม่สู้ผมด้วย
แล้วตัว R ออกห้าม
ปืนตบออกอ่ะ สู้ไม่ได้เลยอ่ะ ตอบผมเต็มเลยแก
โอ้ยเขี้ยววงแรงมากเลยเนี่ยไอ้สัตว์ทีละห้าเลยอ่ะ
ผมมันแรงตามนี่เลยพี่ตามเฟสเลย
เราต้องวิ่งเข้าวงแล้วมาเก็บของแล้วเนี่ย
เจ้าวงอย่างแรง
อันนั้นก็ตายเลยอ่ะ
ตายเลยอ่ะเนี่ยตายแล้วน้องตายวงแล้ว วงแรงจัดอยู่ไม่ได้พี่โทษที ไปไม่ถึงพี่ไปก่อนเลย
ฉันขอตายวง
แก้วเก่า
ฉันเก่าตายวงว่ะ
ว่าเดี๋ยวโฟกัสไอ้นี่ไง
โฟกัสฟาร์ม
ไม่ใช่
ชิบหายแล้วขึ้นไม่ได้
ก็ผมว่าเอารอดคนรอดออกก็ดีเหมือนกันนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ไอ้ดูคนรอดชีวิตแต่พี่ ลุ้นดี
เออ
ใครเนี่ยอยู่พุ่มข้างข้างผมเนี่ย ฮัลโหล
ไม่รอด ต้องฝากเพียสแล้วพี่ ต้องฝากด้วย
โอ้ยโอ้ย ยิงจังเลยนะไอ้สัตว์
ไม่รอดว่ะปล่อยเลย ผมแม่งแรงมากอะแรงมากๆอะ
นี่ไงรู้แล้วคนเล่นเอาปืนตบใคร นี่ไง คือแม่งไม่ยิงปืนเลยแม่งเอาปืนตบอย่างเดียวเลย
ตบอย่างเดียวอะตบล่วงเลยอะ
คือมีM100ได้กว่าก๊อตกูบอกเลย
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์แม่งปืนโคตรดีดเลย ดีดชิบหายปืนอ่ะ
จบหน่อยจบหน่อย
โอ้ยเมื่อกี้มันตบหน้าไปโกงจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้
มันวิ่งเข้าหน้าตบไปเลย เดี๋ยวเราดูพี่โดนเราดู โดนแน่นอน
กูเกาะไม่มีแล้ววะใครมีเกาะบ้างวะ
นี่ผม
ไม่อยาก
มึงตายเหรอ
ไม่
นี่ผมคานอยู่เนี่ย
อยู่ไหนอยู่หลังกูเหรอ
อีกฝั่งหนึ่งกำแพงอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะ
นี่ปะ
ใช่ใช่
ไหนขอเกาะหน่อยดิต้องการพี่ไม่เห็นเองขอเกาะดิขอเกาะดิ เกาะเร็ว เกาะเร็ว
อยู่ไกลไปแล้วไปอีกพี่
นี่เหรอ
ไม่เดินมาหลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านไหนวะ ทางไหน
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเดินมาอีกสัก4 5 9 5 9
เนี่ยเดินมาแล้วเนี่ย
อยู่มามุมสุด
ได้เลย
เนี่ยมุมสุดเนี่ยอะ
เนี่ยมุมที่ติดกับโมเขียวเนี่ย
เนี่ยใช่ไหม
จัดมาให้เล่นเลย
ไม่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ถูกแล้ว
อ๋อไม่ได้แล้วไม่ทันละ
อ้าว อ้าว
เปียสฝากด้วยพี่
กูมีแต่ปืนพก เหลือใครวะคนเดียวเหรอ
ตอนหน้าโพซิชั่นกันนะใช่
อยากได้เกาะ
ไปยิงเยอะไง
ถ้ากูได้เกาะกูสู้ได้สบายเลย
ไก่เอาอาออกได้ปะ ทันปะ
เอาออกเลยเอาออกเลยมันต้องรีป่ะ
ไม่ทันอ่ะไม่ต้องเทสอ่ะ
เอาอะไรเอาอะไรออกอะไรออกคืออะไร
ปืนตบอ่ะ
คือเมื่อกี้เนี่ยมันกินM100 ไว้แล้วถือปืนอ่ะไม่ต้องยิงเลย แม่งวิ่งเข้าชาร์จทีเดียวสลบ
เฮ้ยงั้นไม่เอาแล้วโกงคนอื่นเข้าไป
โกงนะมันโกง
หน้าตบอ่ะ
สู้ไม่ได้วะ
ลุง
ไม่ได้ปะ
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
ชนะเลยไหม
ไม่เอาค่าเลย มันหยามกัน
<laughs> ผมล้อเล่น
ไม่ไหวถ้ามีเกาะได้อยู่ยิงไม่โดนหัวยิงโดนดอกเดียว
อันนี้
อุ้ยอย่าหาภาพเด้อ
ต้องฟาร์มมาเยอะกว่านี้
ตามเยอะก็ไม่ไหวพี่ต้อง position มาก่อนเลยอะวงแรงเกินแบบแรงเลยอะ
แรงเกินต่อครับ
มีแต่คนกดปืนยับเลยนะเว้ยเวลาไอเนี่ย
กดอะไรนะ
กดใช้ปืนตบอ่ะ
ใช่
แอนิเมชันนั้นออกอ่ะ
แต่กูถ้าผมได้มีดนะผมไหวเว้ยตะกี้นะ โถถ้าได้ก่อนจากลุงไก่ผมไงผมก็ชนะตะกี้นะ
ตบยังลุงไก่ ใครชนะ
ยัง ไม่จบยังไม่จบ เตรียมก็เกิดแล้วครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
ปืนอ่ะสนุกอยู่แล้วปืนอ่ะโคตรมันเลยใช้ปืนอ่ะ
ใช้ปืนอย่างเดียวอ่ะไม่เน้นตบอ่ะ
ไก่เหลือคนเดียวเอง
ดีค่ะ
ชนะแล้ว
รอมันจบก่อนพี่เด้งคนชนะมา
โอ้โห
ถ้าเขาไปอยู่ในวงเขียวนะ
รอดู
มียาทั้งหมด2อันเบนเดตอีก8อันไม่ไหวว่ะ วิ่งได้แค่รอดแค่วงแรกวงต่อไปสวยจัด
แต่ step ผมมา work อยู่ step ผมยังไงก็สู้ได้เว้ย ถ้าได้ปืนกลอะ
ได้เสียงอะไรลุงไก่
ใช่มันใกล้จบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเสียงมันดัง
ไม่มันจะเป็นวงบีบรัวๆเลย
เสียงอะไรวะ
วงเดียวที่คนเดียวอยู่
กูได้ยินในวีอที่ไหนวะ เอาได้ยิน
เดือดใส่กูมาเมื่อกี้
ใคร
ผมยัง
เดี๋ยวโคตรเท่อะ
ไม้คนเดียวไหนวะ
มาไหมวาร์ปมาไหมวาร์ปไหม
ได้อะ
วาร์ปไหม
อะไรวะ
ปาต่อเลยเอ๊ะไม่เสียเวลา
ไม่เอ็มแก้เอาอาเอาอยู่แป๊บนึง
เนี่ยดึงมา
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
เอาจานแดงสดทำมาเร็ว
นี่ ใครดึงอ่ะ
กู
เอาพี่ดึงมาไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราจะไม่รู้คนชนะเลยเอาได้ไง
ไก่ขึ้นบนแล้ว
นั่นไหนแชมป์
ไหนอ่ะ
นั่นแหละคนชนะมันจะยิงข้างบนเห็นป่ะ
ต้นแชมป์
อ๋อ
เดี๋ยวเคไปยืนเท่เลยได้เวน ฝากไว้ก่อนเถอะ
ตบใหญ่เลย
แล้วมันลงจะมาไงอ่ะแล้วมันจะลงอ่ะ
ตบใหญ่เลย
มันกระโดดได้กระโดดได้
ไม่ตบใหญ่เลยตบใหญ่เลย
เดี๋ยวเก้คนชนะไอ้เหี้ย
แจ็คจำไว้ เราต้องยืนบนนั้น
เฮ้ยแต่นั่นมันขึ้นหลายรอบแล้วนะกูบอกให้ไอเนี่ยมันแชมป์หลายรอบแล้วนะ
อะไรหลายรอบไรน้องแชมป์หมดพี่
แชมป์หมดไอ้เคียแล้วไอเนี่ย2 รอบ
อะไร แข่ง
อะไร
มาว่าชนะ
อะไรแล้วรอบก่อนหน้ามึงไม่เคยแพ้ไง
ไม่เคยแพ้เลย
ไก่เคียแล้ว ไอเนี่ยมัน2 รอบแล้ว เดี๋ยวจะไปยังไง
เจอไหม
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยลุงไก่
ปืนตบได้ใช่ไหม
มันก็ใช้วิ่งเอาปืนตบเอาเดี๋ยว
จริงละ
อ๋อนี่มันก็ค่อยวับไปเรื่อยๆเว้ยมันจะได้ไม่แหลกเห็นปะเห็นปะ ไม่หลุดเนี่ย
ใช่ผมปรับดีเลยพี่
เออเนี่ยคนมันเริ่มไปทีละคนเนี่ยเออเนี่ย เออ
Battle Royale start
วันนี้วงฝั่งทะเลเด้อ
รู้ได้ไงอ่ะลุงไก่รู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมรู้มีคนเขียน
ก็จริงนะดิลุงไก่เขาพูดถูกอ่ะ
เออพูดเสียงน้องทำไมวะนะอ้าวแคสเรียบร้อย
โหดเล่น
โคตรเล่น
ไม่ได้เล่นค่ะ
มันแคสโดดล่มจริงๆว่ะว่า
มึงโดดร่มอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ว่าโดดล่มจริงๆพี่
ต้องไปที่คนไม่เยอะหรือเปล่า อาชิเดปุยอาชิเดปัส กูได้ของแรกูได้ไอสัตว์ปืนกูไม่ใช้อะไร
เฮ้ยแจ็คหลุดป่ะแจ็ค
ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุด
เฮ้ยมีคนหลุดว่ะเอาไงดีอะ
47 46 คน
กูโคตรเกลียดเลยที่มันเขียนว่าอะไรวะ ไอเนี่ย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเออสัตว์
หลุดทำไงได้ก็หลุดแล้วทำไง
มานั่งพากคนเอเตเนี่ย
หลุดแล้วทำไง
เข้ามาใหม่ดิจอยเข้ามาใหม่
ทำได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
พูดเป็นงั้นแหละพี่ก็เชื่อเนาะ
แล้วพูดทำสติอะไรวะ
ฝากด้วยนะ
จะทำได้บอกเลยพับจีไม่ได้เกิด
อะไรหมายถึง
หมายถึงไงถ้าทำแบบ
reconnect มาได้
เข้ามาได้
ทำเลย
เต็งเนาะพอหลุดแล้วแม่งอารมณ์แม่งหายเลย
แต่กูก็เซ็งอ่ะ
เล่นดอทกับพี่ตูนดีกว่า
กูไปกินตังค์ด้วย เล่นตอนนี้นะไม่ล่าสุดแดงกันเหรอ
รอนานนะพี่แม่งน่าเซ็งว่ะอยากหลุดอยากร้องไห้แทนว่ะ
รีไหมล่ะ
ไม่เอาเล่นเลยเล่นเลย
นี่เดี๋ยวแก้แค้นได้หนุกเลยเนี่ยจริง
ใช่ แก้แค้นได้ก็มันแล้ว เฮ้ยยิงหัวกูนะไอ้สัตว์ใครวะหน้า ไอ้เหี้ยนี่บัง หาหมวกก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บนึง ไอ้เหี้ยค้างโอ้